โห สวยงามจริงๆครับลูกนี้จะพักอก หนึ่งสองสามจริงเลยครับโอ้โห มันคือเป็นโพสแปลกๆวันนี้มันยิงได้โอ้ สองประตูต่อศูนย์ครับ
นะนะนะ ยังยังยัง
หมู่สองตั้งรับขึ้นมาใหม่
รอมันเฉยๆอ่า
เอาเก้าอี้เดี๋ยวไปถ่ายแป๊บนึง
หาน้ำไม่กินนะ โอ้ย
วนไปวนมาหมู่สองยังไม่รู้จะให้ใคร
ไปย่างหาน้ำมาให้กินแน่
สุวรรณภูมิ เอาลิลูกนี้บังกันอยู่ มาสุวรรณภูมิสาริศ สุวรรณภูมิคืนกลับมาประเสริฐ
เอาน้ำอะไร น้ำเปล่าน้ำโค้ก
อ่าแต่น้ำ
ให้ไปที่คุณย่า
น้ำกรรมการเนี่ยบ่มี
กรรมการ นะหิวมากไหม
บ่หลายดอก
เออเดี๋ยวก่อนนะ
เอาลิเล่นกับผู้รักษาประตูหมู่สามโยนยาวขึ้นมาคุณย่าให้มาสวยครับลูกนี้สาริศสาริศลูกนี้
<laughs>
ไม่ได้
หิวไม่หลายหรอก
วนออกไป
หิวไม่ร้ายหรอกแค่ถามไม่เฉยใช่ไหม
อืม
คุณย่า
แป๊บนึงนะพี่นะ
อ่าอ่า
ลูกนี้ ฟาวครับ
เก้าอี้อย่าให้ใครนะ
อ่าไปหาน้ำมาไปหา
เล่นไว้ครับหมู่สอง ลูกนี้ออกข้างสนามไป ลูกทุ่มของหมู่สาม คุณย่า ลูกนี้ให้มา อันนี้ใส่นะครับ ตามบอลไป ให้มาแล้วดู บอลไปตัดโดนต้นขาออก โยนยาวขึ้นมา สุวรรณภูมิของมือสามดักไง บังกันอยู่ครับ โอลิไทยมาสาริศ หมู่สามขึ้นมา คืนกลับไปที่พระเสิร์ฟ คืนไปที่สามประตู หมวดญาตินี่ก็อยู่ในทั่วสนามเหมือนกันครับอดิศักดิ์เอาพลาดไปเลยตรงนี้
โอเค thank you
หมู่สองได้ บอล ขยับขึ้นมาหมายเลขสาม
พอไงก็อยู่แต่หน้าคอมมันล่ะ อืมติดคอมง่อมแง่ม
ไม่ไม่ครับ หมายเลขแปด
แล้วไปถึงไหนแล้วช่องยูทงยูทูบ
หมู่สองเล่นกันอยู่สองคนตอนนี้
ก็
มีรายได้เข้ายัง
ก็ ไม่มีแล้วมัน
ยิงเลยทันที
ว่าจะได้มันก็ไม่ได้กฎหมายกฎมันเยอะ
ออก
เขาไม่ให้เราง่ายๆหรอกถ้าถ้าคนจะได้ต้องคนมีคนติดตามสักสองแสนชาติยังไม่ได้เลยขนาดชาติคนติดตามมึงสองสามหมื่นแล้ว
หลังประตูของหมู่สามไปเป็นลูกตั้งเตะในเขตประตู
ยาก ที่จะไปกินเงินเขาง่ายๆ
มาลูกนี้ไม่ดี
ติ๊กต็อก ก็ได้ง่ายกว่า
ออกหลังประตูไปครับ
แต่เขาก็
สุวรรณภูมิคืนลูกนี้
แต่เขาก็ไม่ให้เราเขาก็จะขอเงินเราเหมือนเดิมอ่ะ ติ๊กต็อก ว่าเราต้องซื้อเพื่อนไง แล้วต้องซื้อแล้วเราต้องซื้อคะแนน นี่ขนาดเล่นเครื่องนี้ได้สี่ร้อยโอนไม่ได้เครื่องนี้เคยเคยได้ ติ๊กต็อกสองครั้ง
โยนมาหน้าประตู
ก็เลยโอนจากเครื่องนี้มาเครื่องนี้
ลูกนี้เกือบไปครับโอ้โห เผลอไม่ได้จริงๆครับหมู่สองลูกนี้
ไม่รู้จะให้ไหมโอนสี่ร้อยพอมาเข้าเครื่องนี้เหลือสองร้อย
ดีที่ผู้สามประตูไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดี
โดนค่าธรรมเนียม <laughs> เห็นไหมมันจะกินเราอย่างเดียว
โยนมาหน้าประตู
เพราะมันโอนตังไม่ออก
ประเสริฐมงออกมาอดิศักดิ์แทงบอลมาอยู่อดิศักดิ์
แต่ก่อนก็ขายออนไลน์มันไม่มีสินค้ามาขาย
วางไว้ลูกนี้ หมดยาก
ถ้ามีสินค้าก็ขายได้ เพราะเราไม่มีคลังสินค้าไง
สุวรรณภูมิ หลอกครับลูกนี้ไปที่ปาวลิต
เราอยู่บ้านนอก เด็กในเด็ก
ยืนมาที่ผู้สามประตู
ปากน้ำที่อยู่กรุงเทพเขาขายสินค้าออนไลน์นั่นน่ะ ที่เขาไปเรียน
ปาวลิต
มหาลัยเนี่ยไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่นะ
สุยา สุวรรณภูมิ
เก่งเนาะ
อ่าเก่ง
ประเสริฐ
อีกคนหนึ่งเขาตั้งบริษัทได้มีเงินเดือนละเป็นล้านเนี่ย
บอลผ่านไปผ่านมาครับหมู่สามนี่
ก็ เด็กอายุประมาณสักสามสิบปีนี่แหละ
คืนกลับไปที่ปวลิต
ลูกคนบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะตรงข้ามตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่
สุญญา
อ๋อหลังนั้นเหรอ
อ่าบ้านเขา
เขาขายอะไร
เขาเขาเจ๊จอดไม่ได้ขายอะไร
คืนมาที่ประเสริฐครับ
อ๋อลูกสาวเขาเป็นเจ้าของบริษัท
หมู่สามคอบอลอยู่ครับตอนนี้
ทีแรกเขาก็เรียนไกด์นี่แหละเขาก็เรียนไม่ค่อยเก่งหรอก เรียนไกด์ก็เป็นไกด์สองสามปีทีนี้เขาก็มา
ปวลิต โยนมา มองย้อนกลับไปสุญญาตหมุนกลับมา
มาจดทะเบียนบริษัทกับเพื่อนตอนนี้เขาก็จดกับผัวเขา
หมู่สอง ทันไม่ทันไม่ทันแล้วครับ
ก็ได้เดือนละเป็นล้านสองล้านน่ะ
ออก ข้างสนามเป็นลูกทุ่มของหมู่สาม
คือ เขาเดี๋ยวนี้มันไม่ยากอะไรหรอกถ้าเราจะทำสินค้านะเพราะว่าเราไม่ต้องตั้งโรงงาน เรามีเงินไปวางมัดจำเลยล้านหนึ่งสิบคนคนละแสนก็ได้
ทุ่มยาวมา ดีซัก
จ่ายทีละไตรมาสไตรมาสละสามแสน
ง่ายๆเลยลูกนี้ยิงโอ้โห
แล้วผลิตออกมาและการตลาดทำงานถ้าเรามีการตลาดที่ดีเราก็ไปรอด แสนหนึ่งเราก็โยนทิ้งได้
เหลี่ยมแกดีจริงๆครับ
ซื้อประสบการณ์ นะ หามาสิบคนน่ะมันก็ได้สินค้ามาจะเอาอะไรสบู่หรือจะเอาอะไรพวกนี้
หมู่สองก็ตั้งเตะไม่ต้องเล่นไวเลย
แต่ตลาดทำไง
สาม
ต้องหาคนสวยมาอย่างลิซ่าอย่างเงี้ยไหม
โมลิส
อ่าหนูต้องทำลูกให้สวยๆเอามา
สุวรรณภูมิ ไม่ได้ไม่ถึง
แต่นั้นเขาก็เป็น เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์เองนะบ้านนั้นน่ะ
ตีเสด็จบอล
อ่า เขาสวย
ญาติขึ้นมาสามต่อสี่
เขาสวยอ่ะคือเขาก็ลงทุนกันเนี่ยสิบคนคนละแสน
สี่ต่อสอง ลูกนี้โอ้โห
ทีนี้คนไหนสวยคนนั้นก็
ไม่มีใครครับ
คนไหนเก่งคนนั้นก็เป็นแม่งานเหมือนหม่ำไอ้เหมือนเหมือนไอ้แจ็คหม่าอะไรนะแจ็คหม่าเขาก็ไม่ได้ทำคนเดียวเพียงแต่ว่าไอ้แจ็คหม่าเนี่ยมึง
ลูกนี้
ออกแขกใช่ไหม มึงออกแขกกูไม่ต้อง
พี่พลบกล้องที่ถ่ายแบบว่าช็อตแบบว่า
โยนขึ้นมา ปวริศประเสริฐเองครับหมู่สาม
แบบว่าเขาเขาตบหรือว่าเขาเตะอะไรเงี้ย
หมู่สองไปเลยครับดูเลยไหลสี่
มันต้องกล้องอีกตัวหนึ่งไม่ได้เอามา
พอดีมันถ่ายไม่ได้มันมันเป็นมันไม่จับภาพจังหวะแบบมันก็มัว
ตีเข้ามือครับหมู่สามโยนยาวเลย
อ่าอ่า
ไง
อดิศักดิ์คนเดียว
อ่าอ่า
อยากได้
มันต้องกล้องอีกตัวหนึ่งที่บ้านน่ะไม่ได้เอามากล้องตัวนั้นน่ะมันจะถ่าย
เอาบอลลงสวยงามลูกนี้กลับไปคุมยาก
ถ่ายทีเดียวสิบห้าภาพเลย
ไหลมาโอ้
เออจะจับจับเวลาเขาตบเขา
ชนเสา
เนี่ย
อะไรเงี้ย
มันเพราะเนี่ยเราถ่ายเลยเราถ่ายปุ๊บ
พรุ่งนี้มาเด้อ
โอ้โห
คือไฟมันไม่พอไง
ลูกเตะมุมของหมู่สามโอ
ปัญหาคือไฟมันไม่พอก็เลยไม่อยากจะพกมา
้
คือภาพออกมาก็ไม่สวยไฟมันไม่พอ เพราะว่าเคยไปถ่ายแล้ว ถึงไม่ถึงไม่อยากพกมา
อาลิสไปที่พิญญา
ก็บอกลูกพี่ชาติที่มา
อาลิสให้ไป
เขายึดตังค์เหรอ
ไม่ใช่
อยู่มาที่ปวลิศปวลิศกลับคืนมา
ฮัลโหล
เดี๋ยวพ่อใหญ่กลับไปจะลองเทสดู
ให้มาที่ประเสริฐ
เออพอดีเลยมาเลยมากีฬา
ประเสริฐคืนกลับมาที่สามสี่
เออบ่เป็นหยังดอกกับเขาบ่บ่พอดีก็ซื้อมาอยู่ ซื้อมาอยู่เออบ่เป็นหยังดอกแม่เฮ็ดอีหยังล่ะ
ฟองบอลลากขึ้นเลยครับหมู่สาม ไปที่อดิศักดิ์ครับ
ปิดเครื่องปิดเครื่องเปิด
ยิงกันที่โอ้โห
เริ่มเริ่มเปิดสัญญาณเน็ต
พลังกันเหลือเฟือ ยิงแต่ละลูกนี่โอ้
เออเออ
อันตรายครับ
ทอดหมู
ยิงจริงๆ โอ้โห
เอออาจจะไม่ได้ไปเอาดอกก็เอาไว้กินก็ได้แต่ว่า ขาดแม่ไปนะเพราะว่ามันกลับเด้อ
ประตูบังไว้
อยู่สนามกีฬาเพราะว่าซื้อมาให้เด็กหน่อยมันอยู่
ออก ทางประตูไปอีก
สนามกีฬาอบต
อืม
อ่า เออ
บอลลงสองลูกครับ
เออเออเริ่มเปิดสัญญาณเน็ตเปิด <laughs>
เล่นสั้นๆครับหมู่สาม สุวรรณภูมิ
หาสินค้ามาก็ได้ตัวเดี๋ยวเป็นแอดมินให้
ที่ประเสริฐ
ฮะ
หาสินค้าไม่ก็ได้ตัว
โอ้ยบ่ได้
ไปที่สุวรรณภูมิ
อันนี้ บ่บ่ได้ศึกษาข้อมูลอันนี้บ่บ่มีดอกบ่มี
ข้ามฟากไปเลยครับทางขวานู่น
เขาเรียกอีหยังล่ะบ่มีความสามารถในด้านนี้หรอกคุณพี่
เอาเล็ก เอาเล็กข้ามกลับมาที่สุวรรณภูมิอีก
มีต้องคนเขามีพรสวรรค์การขายการเฮ็ด
คือว่ามันมันมันต้องเฮ็ดมาตั้งตั้งแต่น้อยเลยนะ
แม่น
คือคือว่าคนเขาขายของข้างทางเขาเขาอยู่รอดนะพวกนี้นะ
อืม
ทั่วสนามเลยครับปาวลิศให้สุวรรณภูมิไหลมาอดิศักดิ์โอ้ลูกนี้
พวกนี้เขาได้มือละห้าร้อยมือละสองพัน
<laughs>
ถ้ามีสินค้ามันก็ต้องเบิ่งหนึ่งคู่แข่ง
รอขึ้นมา โดนสกัดทิ้งไปหมู่สาม
ถ้าเฮา ถ้าเฮาเบิ่งสินค้าเบิ่งราคาแล้วก็คู่แข่งอะถ้าเฮาไปได้ปึ๊บมันมันก็ไปได้
อืม
ถ้าไอ้การบริหารการจัดการมันบ่ได้นั่นหลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโฆษณา
หมู่สองปักขึ้นมา ให้มาตรงกลาง
เคยเฮ็ดโฆษณาอยู่มันก็โฆษณามันก็มีคนซื้อ
ตั้งป้อมแล้ว ไม่ได้ครับลูกนี้
ตอนขายเล่นๆในบักขามยังขายได้
ข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของหมู่สอง
ในบักขามถุงเดียวในบักขามประมาณกิโลว่าไงขายได้สองพัน
ทุ่มมา ยิงเลยทันที
ขำมาสั่นเอ้ยในบักขามก็ขายได้
ข้ามไปเลยกองเชียร์เก็บลูกบอลให้หน่อย นี่กันสั้นๆครับเกิด ไปเองแล้วหลุดไปแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับจะวนกลับมา
ยังว่าเป็นข้าราชการสบายหา
มันก็บ่สบายดอก
เกษียณเกษียณปุ๊บมันก็บ่มีหยังสบายจักอย่างดอก
นี่โดนบังออกไป
น้องชายพ่อใหญ่ก็เพิ่งลาออกตุลาเมื่อกี้เนี่ย
เออบางคน หมายถึงเขาทำอะไรซ้ำๆนานๆเขาก็มีความเบื่อหน่ายเขาก็อย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติ
ไม่ใช่
เล่นสั้นๆเหมือนกัน
น้องชายที่ติดพ่อใหญ่นี่ร้อยโทนะลาออกห้าสิบห้าปี
ผู้สามมาที่เกิด เอาลิ
ลาออกมาเลี้ยงงัว <laughs> เออดีว่ะลาออกมาเลี้ยงงัว
ภูมิ
เลี้ยงอยู่ตราดพุ่นล่ะเดี๋ยวก็มาเลี้ยงว่าสิมาเลี้ยงอยู่บ้านนะมาเลี้ยงก็เลี้ยงนะ
มาที่ประเสริฐ สาลิต เดี๋ยวเกิด
เฮ็ดเอา เพราะว่าเจ้าของบ่ยุ่ง
เอาวลิต
บ่ยุ่งเกี่ยวย่างไปย่างมาอย่างเดียว
ย้อนกลับไปกลับมาสองสามคนครับ หมู่สาม สุญญาต
พ่อใหญ่ซื้อคริปโตไว้ท่านน่ะพ่อใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่
เรือภูมิไปที่สุญญาต
แล้วมันยัง
มองหาอดิศักดิ์
ขาดทุนหรือกำไร
โอ้โห
ติดดอยอยู่สามปีตอนนี้มากำไรแล้ว
ลูกนี้ เกือบไปครับ จะเปลี่ยนตัวนะครับบูสาม
ตอนนี้ได้ขึ้นดอยที่สอง
หมายเลขเจ็ดออกครับ อดิศักดิ์
ซื้อมากี่ปี
ซื้อมาสามปีสี่ปี
เอาหมายเลขห้าครับกิติภพลง
ซื้อเท่าไหร่
หกหมื่น
แทน
ไม่มีขาดทุน
ไม่ขาด
ทำเป็นหนึ่งประตู
คือขึ้นทุกปีทุกปี
ครับ
ถอนมายัง
ก็เอามาใส่ประมาณที่ละห้าพันที่ละหกพัน เวลาถ้ามันขายได้ที่หนึ่งเราก็ถอนมาใส่ที่ห้าพันสี่พันแล้วเราก็ซื้อต่อ
ลงกิติภพลงไปแทน
เล่นไม่เป็นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ศึกให้สอนเด้อ
หนูไม่กล้าเล่นหรอก
ทำไมเสี่ยงบ่
ล็อกไป ไม่ได้ไม่ได้โดนบังไว้หมดเลยครับ
มันต้องลงทุนห้าหมื่นนะ
อันแบบครั้งแรกอะนะ
ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งอะไรหรอกมันต้องซื้อไม่ห้าหมื่นมันไม่มันมันไม่รับเป็นสมาชิก
ลูกเป็นลูกของหมู่สอง
<laughs> หนูกล้าหนูกล้าเล่นเหรอเพราะห้าหมื่นตอนนี้ซื้อได้เพราะตอนนี้มันลงแล้ว
งัดมาเลยลูกนี้
ตอนนี้จะจะอธิบายให้ฟังได้ตอนนี้ถ้าจะซื้อก็ซื้อหมานี่หมามันลงมาหกบาทน่าซื้อ
แล้วขยับครับมาที่ธีรภูมิ ไม่ถึงชุบยาโดนดักไว้หมู่สอง
เพราะว่าหมาซื้อหกขายที่สิบสาม
ขยับขึ้นมา บนซ้ายบนขวาอีกที
พ่อใหญ่ไปตั้งขายที่สิบห้านี่ก็ขายได้ขายได้ไปสองครั้ง
บนตัวเองขึ้นมาได้สี่ จบเลยครับลูกนี้
ทีแรกอะพ่อใหญ่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นประสบการณ์
ลูกนี้ให้มากิติ กิติภพกิติภพไหลมาที่โอ้
ใช่ อันนี้มัน
โหลูกนี้
มันขอเวลานอกใช่ไหมมันจบแล้ว ฮะ
ช้อนใต้ลูกครับสุวรรณภูมิ
โอเค เดี๋ยวเราไป
โยนยาวมา ไปถึงปาวลิต ลูกนี้ออกหลังประตูไปไกล
คือหมาเนี่ย มันมีประสบการณ์ครั้งแรกที่พ่อใหญ่พลาด พ่อใหญ่ซื้อไอ้ ซื้อไอ้ตัวนั้นไว้ซื้อ
หน้าประตู
ซื้อบิทไว้
หมู่สอง
ซื้อไว้สองร้อยเหรียญเหรียญละสิบสามบาท
หาเจาะไม่ได้เลย หาจังหวะอยู่
พ่อใหญ่ขายขายที่ยี่สิบกว่าบาทแล้วก็ขายที่สามสิบ
ฟังไว้ตรงนี้ครับ อาริปา
ก็ดีใจเลยนะมันขึ้นเกือบห้าร้อยบาท
สุวรรณภูมิ คุณย่า
แสนหนึ่งอ่ะ
สี่ต่อสามครับ
เนี่ยเธอเลยไม่กล้าเทขายหมดอะไรก็แล้วแต่ไม่กล้าขายหมดหรอก
สุวรรณภูมิคุณย่าลูกนี้หน้าประตู
คือเราจะ
ลงลงโอ้โห
ขายไปหน่อยนึงขายไปหน่อยนึง
มุมหลังสูงเส้นอีกแล้ว
เราอย่าไปมั่นใจว่าจะเทขายหมดหวย
ว่างยาวขึ้นมาทันที
เกิดว่า ไปนั้นตอนนั้นมันก็เหรียญละพันตอนมันตกตอนนี้มันก็ขึ้นไปเหรียญละสองพัน
มาไวเลย ไม่ผ่านเกาวลิตครับ
คือต้องศึกษาน่ะ
แข็งแกร่งจริงๆวลิตจำเฟง
เพราะเปิดสอนก็ได้อะใครอยากจะเรียน เปิดคอร์สสอน
ยิงไปทันที
ต้องเรียนอ่ะต้องเรียน
หมู่สองข้ามขาเดี๋ยวไปอีก
ต้องเรียนการเทรด ตลาดหุ้นนะช้า
โยนขึ้นมาหมู่สาม
ตลาดตลาดหุ้นกันว่ากันทั้งปี
กิติภพ
พวกนี้เร็วกว่าพวกนี้ไซเคิลหนึ่งสี่ปีสามปีสี่ปี
ไปที่คุณย่า
พ่อใหญ่ซื้อ
สุวรรณภูมิ
บิตคอยเนี่ยพ่อใหญ่ซื้อพ่อใหญ่ติดดอยที่สองล้านสองตอนนี้ก็ เมื่อสามปีที่แล้วนะสองล้านสองตอนนี้
ยังไม่ยิงลูกนี้ดึงกลับมา
ดอยมันยังอยู่สองล้านเก้าเลย
สาลิต
แต่มันขึ้นไปถึง
ไม่พ้นลูกนี้มาแล้วเอาแล้วครับขึ้นมาหน้าประตู
สามล้าน ขึ้น all time high ถึงสามล้านแปดทีนี้ครั้งนี้มันจะขึ้นถึงสี่ล้านไหม
โอ้ ยิงแรงกันลูกนี้
ก็คาดว่าน่าจะขึ้นถึงแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ครับ เกมคู่นี้ก็สนุกครับ นะครับนี่ ความแม่นนะครับที่อยู่ที่หมู่สาม ออกลูกนี้มา กิติภพ ไม่ถึงกับลูกนี้ สั้นเกินไป คุณย่าดักไปหมดเลย หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก สกอร์หมู่สามนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไปครับไปเตรียมตัวได้เลยครับหมู่แปดกับหมู่เก้าครับ หมู่แปดน้องพน้องกับหมู่เก้าบ้านน้องที่ให้เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
ถ้าหนูถ้าหนูกล้าซื้อนะ ซื้อครั้งละห้าหมื่นซื้อสองครั้งแสนหนึ่งแล้วก็เลิกเลิกเลยแล้วก็ รอยี่สิบปี ยี่สิบปีหนูหนูจะได้มากกว่าเงินที่หนูไปปลูก นี่แหละพูดให้หนูฟังเลยเดี๋ยวหนูก็รู้ว่ามันเป็นความจริงหนูจะตกใจ มันก็เหมือนซื้อที่ดินแหละแต่มันจะเร็วกว่าที่ดิน เหมือนทองแต่ทองมันรักษายาก ที่ดินเวลาเราจะใช้ตังเราเราเอาไม่ได้มันเสียดอกใช่ไหม แต่ซื้อตัวนี้ไว้มันก็เหมือนกับการเขาเรียกว่าอะไรแหละการเขาเรียกว่า เราเก็บเงินไว้ให้เงินมันทำงานเงินมันทำงานเงินเองเหมือนเราซื้อทองเงินก็ทำงานเองเหมือนเราซื้อที่ดินเงินมันก็ทำงานให้เอง เพราะบิตคอยน์มันอายุแค่สิบหกปี สิบหกปีมันพิสูจน์ตัวเองมันได้ว่าราคามันถึงสองล้านเก้าณวันนี้ มาอีกยี่สิบปีมันจะราคาเท่าไหร่ถ้ามันราคาร้อยล้านล่ะ ถ้าหนูซื้อไว้ แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าไม่ใช่ร้อยล้านน่าจะมากกว่า แต่ถ้าหนูซื้อไว้สักสองแสนบาท หนูซื้อไว้สักสองแบบสองแสนบาทเพราะว่ามันมันราคามันประมาณร้อยล้านเนี่ยเงินเดือนเกษียณหนูเท่าไหร่ หนูจะคิดว่ามันจิ๊บจอยเลย โอ้อะไรวะชีวิตอยู่ไปเล่นๆ มันมาช้าเฉยๆหรอกเนี่ยไอ้เทคโนโลยีมันมาช้าพ่อใหญ่เข้าใจมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ทีนี้มันก็เจอแต่กระดานผีเยอะ ถ้าใครมั่วเข้าไปเล่นก็เจอกระดานผีอ่ะ ถ้าเป็นกระดานบิตคอยน์จริงๆเราต้องไปฝากเงินสกุลดอลลาร์เราจะไปฝากเงินสกุลดอลลาร์จริงๆต้องบินไปสิงคโปร์เหรอ หรือให้ใครไปเปิดบัญชีให้
มีตังค์หรอแค่หลักหมื่นยังไม่มีเลย
ก็นี่แหละถึงว่าไม่กล้าเล่นไง แค่แค่จะแค่จะเรียนนี่ยังไม่กล้าเรียนเลยเขาเรียนกันเป็นแสน ใครจะเรียน เกมนะเกมแรก เกมหนึ่งละยี่สิบนาที